ก็ อยากขอบคุณพระเจ้าค่ะ เหมือนแบบว่าพระเจ้าให้เวลาเราเสมอนะคะไม่เคยบังคับเลย คือว่าข้าพเจ้าเป็น christian มาปีกว่าซึ่งตามปกติ christian เนี่ยจะต้องหยุดงานวันอาทิตย์ แต่ที่ผ่านมาเนี่ยแบบ ไม่เคยหยุดเลย แต่ก็มีพี่น้องบางคนก็แบบหนุนใจอะค่ะว่าให้หยุดนะหยุดนะอย่างเงี้ยซึ่งแบบการหยุดงานวันอาทิตย์ของข้าพเจ้ากับสามีเนี่ยค่ะมันเฉพาะยอดวันอาทิตย์วันเดียวค่ะมัน5หลักแล้วมันไม่ใช่5หลักต้นๆมัน5หลักแบบกลางๆซึ่งก็ยอมรับว่ามันคือเนื้อหนัง ซึ่งแบบอยากจะขอบคุณพระเจ้าว่าพระเจ้า ไม่เคยเร่งรัดเราเพราะว่าที่ผ่านมา ลูกยังเรียนไม่จบ แล้วมันค่าใช้จ่ายเยอะมาก แล้วลูกจบเมื่อเดือนมิถุนาแต่เกณฑ์ของลูกจริงๆอ่ะจบเมื่อเดือนที่แล้วกรกฎาคมพอพ้นจากกรกฎาคมปุ๊บ ต้นสิงหาค่ะไม่ว่าใครจะพูดยังไงเราก็ไม่เคยฟัง แต่มีเสียงหนึ่ง ขึ้นมาในขณะที่อธิษฐานว่า เจ้าหยุดวันอาทิตย์ได้แล้วอย่างเงี้ยค่ะแบบ ก็เลยบอกกับพระเจ้าว่าให้พระเจ้าไปทำใจกับไปหนุนใจสามีลูกด้วยนะเพราะว่า พระเจ้าจะบอกลูกคนเดียวไม่ได้ต้องไปบอกสามีก่อนในเมื่อหลักพระคัมภีร์บอกว่าให้เชื่อฟังสามีเพราะฉะนั้นสามีต้องเป็นคนตัดสินใจว่าหยุดหรือไม่หยุดอย่างเงี้ยค่ะก็ขอบคุณพระเจ้าเพราะว่าวันเนี้ย สามีเขาก็ได้หยุดวันอาทิตย์อยากจะบอกว่าแบบ ที่ผ่านมาพระเจ้าอาจจะรู้ว่าถ้าพระเจ้าบอกให้เราหยุดวันอาทิตย์มันอาจจะเป็นการขมขื่นใจของเราเพราะว่าหนึ่ง มันมีมากมายที่เราจะต้องแบบใช้จ่ายเกี่ยวกับลูกเกี่ยวกับทุกคนที่เราดูแล แต่พอณวันที่ลูกจบการศึกษาเมื่อเดือนมิถุนาพระเจ้าก็ยังไม่บอกนะคะเพราะหลักจริงๆเขาต้องจบกรกฎาคมพอสิงหาปุ๊บพระเจ้าก็ได้บอกเลยค่ะว่าให้เจ้าหยุดได้แล้ว อยากจะบอกว่า พระเจ้าแสนดีถึงแม้พระเจ้าจะรู้ว่าการทำงานวันอาทิตย์มันไม่ถูกต้อง แต่พระเจ้าก็ไม่เคยบังคับจิตใจข้าพเจ้าเลยพระเจ้ารอเวลาที่รู้ว่าเมื่อไหร่ที่พระเจ้าบอกแล้วข้าพเจ้าจะยอมพระเจ้าด้วยหัวใจจริงๆขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าค่ะ